สวัสดีค่ะ พามารีวิวรถอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นแบรนด์ของ Honda นะคะ Honda มีรุ่นไหนบ้างที่คนถามหาเยอะแน่นอนว่าต้องเป็น Civic รุ่นนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Civic FB ค่ะ เครื่อง 1.8e นะคะ ปี 2012 รูปลักษณ์รูปโฉมสีแบบนี้หายากแต่ว่าเราหาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ารอบคันและภายในกันดีกว่าค่ะว่าจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ด้านหน้านะคะจะเป็นโฉมแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยน minor change นะ ก็ยังเป็นโฉมที่ถือว่ายอดนิยมกันอยู่นะคะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะสำหรับส่วนมากนะคะเราจะเห็น Civic นะคะ สีดำสีขาวเนาะแต่ว่าสีน้ำตาลค่ะเป็นอีกสีหนึ่งที่ยอดฮิตเลย แล้วก็หายากมากๆนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพเนี่ย 90% ก็คือยังไม่มีร่องรอยอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ คันนี้ดูด้วยตาเปล่าคือสีเนียนๆสม่ำเสมอกันรอบคันนะคะ คันนี้ได้แม็กได้ยางนะคะ ติดสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้แล้วนะคะ ด้านหลังสวยงามแบบนี้เลยค่ะ สำหรับ Civic คันนี้นะคะ ถึงจะเป็นปี 2012 เนาะแต่ว่ารีโมทเนี่ยเราสามารถกดเปิดท้ายรถได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ ภายในห้องเก็บของนะคะ ก็ถือว่าไม่แคบเนาะถือว่ากว้างเลยค่ะ แล้วก็ ข้อดีคือมันสามารถพับเบาะได้นะ ลองดูทะลุเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใต้แผ่นยางรองกันดีกว่า คันนี้มีแผ่นรองมาให้นะคะ ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือก็คือมาให้ครบ แล้วก็สภาพพร้อมๆแบบนี้เลยค่ะ ดีเทลรายละเอียดด้านหลังครบนะคะคันนี้ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ control เป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลครีมนะคะ ตัดกับสีดำค่อนข้างสวยเลย พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ จอวิทยุมีมาให้พร้อมแล้วค่ะ ออปชั่นปุ่มกดคือจัดเต็มมากๆเลย แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ห้องผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมอีกเช่นกันนะคะ คันนี้มีปูพรมมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเลย ก็คือว่าออกไปไม่ต้องเอามาอะไรมาใส่เพิ่มนะคะ สามารถวิ่งแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic FB นะคะ ที่หลายคนถามหาราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ หรือว่าผ่อนประมาณ 6-7 พันนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับคนที่ ต้องการที่จะซื้อสดถามว่าราคาซื้อสดเนี่ย ราคานี้ไหมราคานี้แต่ว่าเราจะมีส่วนลดพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อสดยังไงก็ทักเข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่พอใจยังอยากดูรุ่นอื่นอีกนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆที่เราลงให้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ